ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจบนหน้าโพสต์ IG ของเราเนาะ ใครนะครับที่มียอดไลค์ยอดถูกใจน้อยๆนะครับก็สามารถมาดูกันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับลิงก์ไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือว่าเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้มาครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันโปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนพวกคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมก็สมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ IG ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาลองใช้ในด้านของถูกใจ Instagram รับประกัน30วันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะบริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับบริการนี้เขาก็จะเลือกให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องหาให้มันยุ่งยากเลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะกดเข้าไปกันเลยก็แล้วกันเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็คัดลอกลิงก์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยนะครับจำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมันสูงได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน100ไลค์ของเราก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จที่ได้ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งไปหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยพอมาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีการในการชำระเลยเนาะก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ มียอดใช้งานสะสมนะครับเกิน500บาทขึ้นไปแล้ว เขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า700กว่าเรื่องเลย มีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับต่อมาให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงกันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ใครที่หาบริการไม่เจอก็สามารถมาหาดูหน้านี้กันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีตรงนี้นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านและกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามผ่านแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้ว ก็อย่าลืมเนาะแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือว่า support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่เพื่อนๆก็มาดูตั๋วเฉลี่ยด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมเขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ใครนะครับที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆ ก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเรากดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่า ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีแค่ 26 คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับ จากเดิมก็มีแค่ 20 คนเองนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 293 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราใส่เป็นในเว็บไซต์แค่ 100 คนเองเนาะ ก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ใจดีและคุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะ หลังจากนั้นเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย ก็มาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณนะครับเติมต่ำระบาทขึ้นไป คุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15%ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ